โอ้ตรงนี้ต้องบอกว่า มีพลังเนาะมีมีความรู้สึกแบบ
แล้วออกมานี่ล่ะเธอ
ใช่เป็นนี่นะครับทุกคนเป็นเป็นเหมือนเพิ่นขึ้นมาจากบาดาลนะครับ ทุกคนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดูเฮ็ดแบบคือแบบซะขนลุกนะครับพุ่นแล้วมันก็เลื่อยกันไปทั้งพุ่นนะครับ นี่นะครับผม
เป็นปวก
เนี่ยทุกคนเบิ่งบ่ฮู้คือหยังนะ อันนี้หาคำตอบบ่ได้บ่ฮู้จักกัน
มันเป็นอิหยัง
โอ้ยขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตเด้อ
ศาสตร์
ขออนุญาตเด้อทุกเบิ่งอันนี้มี
อืม
เป็นเหมือนทางเข้า
อืมแปลกมาก
ต้องบอกว่า Amazing แห่งดินแดนนี่อีหลี Amazing เลยบ่เคยเห็นแบบนี้เลย
ท่านกองเข่า
ทุกคนมันเป็นดินเด้ เป็นดินเหมือนดินทรายดินหยังแต่ว่าบ่ลักษณะการก่อแหมคือก่อ
บ่แม่นทางเข้าหลวงพญานาคติ
ไม่แน่ใจ เนี่ยแล้วรูปรูปทรงคือแตกต่างกันออกไป
คือจั่ง จั่งบ่แม่นสมัยแต่กี้คนโบราณเพิ่นเฮ็ดอันที่ยามบุญสงกรานต์น่ะแหม
ปราสาททรายจั่งซี้บ่
เออ คือบ่เอา
บ่แน่ใจเธอ เบิ่งฝั่งพุ่นก็มีพุ่นน่ะ
ป๊าดแล้วอันนั้นพุ่นน่ะคือกองเฟืองเลย
เบิ่งคือพุ่นน่ะ ทุกคนเบิ่งแผนไปมุมนี้ดูเถอะเบิ่งกระจายกันอยู่แบบทั่วบริเวณวัดเลยนะครับนี่ เนี่ยทุกคนเบิ่ง
โอเคครับผมเหยียบหมาไปโลดนั่น
มาคืออะไร <laughs> สุ
มาเหยียบกันเอาหมาจั่งใดนะ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่อ่าวัดพระบาทภูแฝดเลยเนาะชื่อเพิ่นเนาะ
อืม
ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันกับภูพระนะครับ ออกมาบ่ไกลนะครับทุกคนเราพากันไปแวะกินข้าวกันเนาะเมื่อกี้ที่นี่ก็เลยเออเห็นป้ายวัดเพิ่นเนาะก็เลยลองแวะเข้ามาเบิ่งนะครับนี่นะครับเข้ามาจุดแรกทุกคนเรือนะครับ เรือสำเภาทองเนาะโคตรใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ เราต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะเพิ่นบอกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โปรดถอดรองเท้านะครับ ไว้แบบเก่าๆอ่ะ เก่ามากเลยพวกนี้เขาเขาเดินขึ้นไปข้างหน้าตรงนั้นได้บ่
ได้อยู่ติ
ตรงนี้ขึ้นได้บ่ครับที่บ่ได้อยู่เลย
กราบกราบแล้วก็ขึ้นไป
ครับแต่ว่าเราลองขึ้นตรงนี้ก่อนปะ
อ๋อกราบข้างหน้าเราขึ้นข้างหน้า
บุญเดือนสาม
อยากเบิ่งหอยค่ะไปขอ
แล้วครับ
บ่มีนะเบิ่งเนาะ
บ่มีนะบังเอาไปข้างในดีกว่าเนาะเทินอันนี้เป็นเรือสำเภามาครับนี่ สำเภาทอง ยังไงเลยครับ
เราเบิ่งพูนเบิ่งหัวใหญ่หัวอย่างตลาดนะ
อ๋อ ครับผม
โมแห่งอยู่ศาลา
อ๋อ อันที่เป็นพญานาคนั่นบ่ครับ อ๋อ โอเคครับ ครับผมเนาะมีคอกม้าคอกช้างผม
ของทั้งสมบัติ
อืม แต่วัดเพิ่นมันเก่าแบบเก่าแบบนั้นเนาะ คลาสสิกไหมเมืองพวกนี้ บอกก่อนนะครับบ่มีข้อมูลใดๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปพร้อมกันนะครับ ว่ามีหยังเนี่ย <laughs> มาแบบว่าจับจูดให้เก่านะครับ งานนี้ฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ
คอกคอกน้ำคอก
จังหวะ มันเป็นน้ำอ่ะ เป็นน้ำเลยนะ
เป็นยังว่าคอกพญานาค
โอ้ยบ่แม่น
อีพ่อก็เว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเพิ่นคืออิหยังนี่
พญานาคนี่
โตเป็น
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเป็นเป็นห่อข้าวต้มอืมหอมหอมข้าวต้มโอ้น่าจะเป็นน้ำบ่อน้ำเพิ่นนี่ เวลายกน้ำใส่นี่ ตรงนี้เป็นเหมือนเหมือนหม้องเก็บน้ำเพิ่น มาดูเขาบ่มีแล้วเดี๋ยวเอามือตรงอาบล้าง
มันบ่ขึ้นง่ายหรอกพอพอมัน
บ่ขึ้นเนาะ
เพิ่นสิให้
<laughs> เป็นเป็นหม้องยกน้ำเนาะคือสมัยก่อนเลยตรงนี้ ไปทางเดินไปทางนี้
วันนี้น่ารักจังนั่งเฝ้าก็ทำดอกไม้
โอ้ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นโบสถ์ไม้ดูข้างใน
ต้องสีติเธอ
เข้าไปได้ไหมอ่ะ
ศาลาบ่แม่นโบสถ์
แบบโคตรเก่าอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินเบิ่งกันนะ
อนุญาตเด้อ จัดการ
ปาดเก่าคัก เก่าแฮงทุกคนเบิ่งเสาไม้เสาหยังนะครับ
เอ้ยคือจั่งศาลาวัด
แบบสมัยก่อนเนาะเป็นแบบรุ่นเก่าใช่ไหม
วัดอยู่บ้านเราตะกี้เนาะ
อืมปก
แต่บุญเดือนสาม
มันเพิ่นจะบุญเดือนสาม
แปลว่าหยัง
บุญบุญเอียงเดือนสาม
เราคือบ่พ้อ
บุญกับปีกันวะ
โอ้มื้อ
โอ้
มื้อ มื้ออื่นเราต้องได้ซื้อดอกไม้แล้วก็ซื้อข้าวโป่ง
บุญบุญเขาเขียบเตะครับ
เออบุญ
วันพระวันพุธ
มันพาวันพุธมื้อนี้วันจันทร์ อันนี้น่าจะเป็นกุฏิแล้วนะแม่นบ่
พระองค์นี้
โอ้
ตาบ่เข้าใจคือกัน
เบิ่ง
ที่วัด
คลาสสิกอะเบิ่งดูเบิ่งดู
หึ
วัดยังคน
ภู
ภูแฝดภูแฝด
วัดภู
มาดมุมนี่แหม
บ่แม่นฟูแฝดเดะภูแฝด
มุมุมนี่แหม
อ้าวก็คือปลาข่อแท้หินตัวนี้
อุ้ยเป็นวัดเป็นวัดที่บ่ได้อยู่ในนั้นแต่ว่างามอะ วัดนี้เนาะ
เท่อะ
บ่ได้ยินในตำรา
บ่บ่
ใส่หมวกมาพร้อม
บ่บ่เคยได้ยินแบบว่าว่าดังแบบว่าคนมาหลายๆจังซี้แหม แต่เวลาเข้ามาอีหลีเบิ่งเธอเบิ่งหม้องนี้เพิ่นเฮ็ดหิน เฮ็ดหินซ้อนไว้ แล้วใหญ่แหมแบบเพิ่นสร้างใหญ่แรง
ว่าเราเป็นหยังคือจั่งบินขึ้นโนนแท้บัดนี้
เป็นป้าหินเนาะ
เฮ็ดอีกแล้ว
หินเด้อล้านหิน
ตรงนี้ อากาศโคตรสดชื่น ว่าเป็นวัดที่บ่คิดว่าสิงามเด้ทุกคนขี่เข้ามาก็ บ่ได้คาดหวังอะวัดนี้อีหลี บ่ได้คาดหวังเลยแต่ว่าเข้ามา
มันแบบโบเนาะ
อืมเป็นแบบโบราณคลาสสิก
สมัยเก่าเลย
สวยแล้วแบบเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดลงโตแหม
เก่ามากเลย
เบิ่งอันพระปางนาคปกองค์นี้เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เบิ่งลักษณะว่าสร้างน่ะโคตรนานแล้วเนาะเดี๋ยวเบิ่งเนาะ
อันนี้อีกแล้ว ท่านถวายเผิงอีกแล้ว
ถวายหังมิม
เออ เห็นบ่
อันนี้คือปางหยังวะ
ปางวันพุธ หรือปางอะไรปางที่หรือวันอะไรวะที่นั่งแบบนี้แหม
อุ้ยแล้วเบิ่ง
เสิร์ชเบิ่งจะดู
จอมปลวกตรงหั้นแบบคลาสสิก
เฮ็ดเอาเองหรือว่า
ไม่ไม่น่าน่าจะอันนั้น ไม่แปลกว่ะคือวัดอยู่นำอินเดียอหย่างไม่ได้มีความรู้สึกไหม
มาอาปู่อะไรทำไมองค์ใหญ่จัง ฤาษี
ปู่ศรีสุโธเธอ เขาเดินแบบนี้บ่เนาะน่าสิไปได้นี่
ที่มองว่าท่านมาเห็นแต่แก่ว่าท่านรีวิวเบิ่ง
โอ้สาธุสาธุ
เห็นแต่ไอ้น้อยมาติ
งามอีหลีทุกคนวัดนี้แนะนำมาเลยคือ อันนี้บ่มี
นี่ก็งามเนี่ยต้นมะกะบกมันว่านี่
แบบบ่มีข้อมูลเลยมาแบบ
ต้นบกอะไร
นี่แม่นแม่นบ่พ่อ
เออแม่น
ปาดเบิ่งเบิ่งทางนี้ก่อนปาดห้าสิบรอบแล้วมั้งนี่
ใส่คำว่าปลาได้เปลืองบ่
เบิ่งโดมตรงหัน
ฮะ
เบิ่งโดมตรงเพิ่นเฮ็ด
เออฉันเห็นแล้วปะ
ใหญ่มากเลยมึง
ป้าดอลัง แต่ว่าสิล่มเด้นี่
เอาเดินดีๆเดินดีๆแล้วที่สำคัญนี่ทุกคนสิ่งที่มันแปลกนี่
ดีๆนะ
ทุกคนเห็นแบบ
ธรรมชาติสร้างขึ้นที่นี่
เนี่ย แปลกมากเลย ไม่รู้คืออะไรทุกคนดู เป็นเหมือนเจดีย์ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะทุกคน
เป็นก้อนเป็นก้อน
เนี่ยซัมพ่อเพิ่นบอกให้
ว่าพ้นปวกกับบ่แม่นเนาะ
ซัมพ่อเพิ่นบอกให้ถอดรอง
เป็นเจดีย์แล้วนะ
ซัมพ่อเพิ่นบอกให้ถอดรองเท้าก่อนขึ้นมาเพราะพื้นที่ถึงพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพิ่นว่า
ที่ชาวบ้าน
แม่นที่เพิ่น
เออ ยอมรับอยู่
โอ้ยขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ
เออ
เนี่ยมันแปลกอีหลีบ่ฮู้ว่าอิหยังทุกคน
เจดีย์จังซี่เนาะเจดีย์น้อย
เป็นเหมือนเจดีย์ที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นมา
ตั้งแต่สมัยโบโบพู้นแหม
ตั้งแต่อันกล้องเขาน้อยกาแม่พุ่นเลย
ขออนุญาตเบิ่งแหน่เด้อค่ะ
นี่เบิ่งเบิ่งมุมนี้แล้วตามมา
เป็นปลวก
เนี่ยทุกคนเบิ่งบ่ฮู้คือหยังนะ อันนี้หาคำตอบบ่ได้บ่ฮู้จักกัน
มันเป็นอิหยัง
โอ้ยขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตเด้อ
ปราสาทแต่
ขออนุญาตเด้อทุกเบิ่งอันนี้มี
อืม
เป็นเหมือนทางเข้า
อืมแปลกมาก
ต้องบอกว่า Amazing แห่งดินแดนนี่อีหลี Amazing เลยบ่เคยเห็นแบบนี้เลย
มันกองข้าว
ทุกคนมันเป็นดินเด้
เป็นหรอ
เป็นดินเหมือนดินทรายดินหยังแต่ว่าบุลักษณะการก่อแหมคือก่อ
บ่แม่นทางเข้าหลวงพญานาคติ
ไม่แน่ใจ เนี่ย แล้วรูปรูปทรงคือแตกต่างกันออกไป
คือจั่ง จั่งบ่แม่นสมัยแต่กี้คนโบราณเพิ่นเฮ็ดอันที่ยามบุญสงกรานต์น่ะแหม
เออก็ปะ
ปราสาททรายจั่งซี้บ่
เออ
เอออาจแม่น
คือบ่เอา
คืออยู่
บ่แน่ใจเธอ
เอาดินเอาทรายเข้าวัด
เบิ่งฝั่งพุ่นก็มีพุ่นน่ะ
ป๊าดบ่อันนั้นเพิ่นน่ะคือกองเฟืองเลย
เบิ่งคือพุ่นน่ะ ทุกคนเบิ่งแผนไปมุมนี้ดูเถอะเบิ่งกระจายกันอยู่แบบทั่วบริเวณวัดเลยนะครับนี่เนี่ยทุกคนเบิ่งอันนี้บ่บ่ฮู้ว่าหยังนะครับผู้ใดฮู้ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกนี่เด้อนี่
เพราะว่าเราบ่มีข้อมูล
แม่นบ่มีข้อมูลนะครับมื้อนี้ก็มาแบบว่าบ่มีข้อมูลอีหลีนะครับ
มาเดาๆ
เข้ามาเบิ่งโบสถ์ตรงนี้ก่อนบ่ก่อนไป
เพิ่นให้เข้าอยู่แม่นบ่
โบสถ์ตรงนี้
อาจจะได้ทางให้เบิ่ง
ทุกคนเบิ่งด้วยสายตาผมว่าโคตรเก่า
เขาอยู่
เนาะ
แต่สมัยใดบ่
เก่าแฮงนะ
มันหันไปมาเจ็ดร้อยปีอันนี้จักร้อยเนาะเนาะ
มาคลาสสิกแฮงเหลือค่าแฮงแต่ว่ามันงามอยู่เดะ
อ่านว่าหยังนั่นอ่าน
เอ้าคือสวยแต่ว่า
อ่านให้ฟังแหน่เธอ
เนี่ยก็
ผู้นั้นอะไรนะ
ผู้นั้นเห็นเห็น
วัด
เห็นอะไรวะ
อนาคตเหรอ
บ่อันมึงดูเขียนตาดี
อันอนาคตน่ะมั้งเอ้าคือเก่าแท้เก่าแล้วงามแหมบ่น่าเชื่อว่างามปานนี้
เพิ่นรอ
ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เข้าหรอก แต่พามาเบิ่งข้างหน้าซื่ออันนี้เป็นคือคือสิมโบราณ
ข้างในสวย
เป็นสิมโบราณนะทุกคน เป็นฟีลแบบสิมโบราณแบบ
เอ้ยเพิ่นสิอนุรักษ์เด้นี่สมัย
ใช่ ป๊าดงามว่ะ แล้วอยู่บนยอดเขาอะคิดเบิ่งว่าอยู่บนยอดเขานะครับ วัดนี้เพิ่นอยู่ยอดเขาเลย
เพิ่นมีองค์พระประธานเต็มวัดเลย ขออนุญาต
เพิ่นเพิ่นน่าจะล็อกไว้
ล็อกอยู่
เอาเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งดู เพื่อผู้ใดอยากมานะครับ
บ่เห็นหุ่ง
บ่บ่เห็นนี่เลย
อยู่แต่ว่าโอเคแรงอยู่
เบิ่งแนวปิดเพิ่นล็อกไว้ ฮู้แต่ว่างามแรงมุมนี้ครับ
สุดยอดเพิ่นว่างาม
นี่ครับทุกคนเบิ่งอันนี้เป็นลักษณะเหมือนสิมโบราณนะครับ อายุต้องมีหลักเป็นร้อยนะครับ ผมว่าเพราะว่าดูจากสีดูจาก
องค์โบราณ
ความคลาสสิกนะทุกคน นี่นะครับ ดูจากความคลาสสิกของอันนี้เนาะ
พ่อมัน
แต่ว่าเสียดายที่เพิ่น
พ่อเมี่ยงพญาแลบ
เพิ่นปิดไว้เนาะด้านในนะครับเฮาเฮาเข้าไปเบิ่งบ่ได้นะทุกคน แต่ภายในวัดเพิ่นน่ะมีหลายมุมแฮงนะครับ นี่คือหม่องหม่องโดมตรงหั้นนะครับ ที่มีปู่ศรีสุทโธเนาะเพิ่นอยู่ตรงหั้นนะครับ ที่เพิ่นสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งมุมนั้นนะครับ
ไปสองซ้ายของประเทศ มีภูเขาฮับแสงเนาะ
มาบัดนี้เราสิ มาสู่โดม
ถ้าเห็นเขาบ่มีพ่อโดนนี่
เข้านี่มีทางเดินอยู่ นี่ห้อยคนลงนี่เห็นอยู่นี่
ว่ามันเขาอีกครั้งหนึ่งเลย
นี่เดินอ้อมไปข้างหน้านี่มีทางเดินไปได้อยู่
ลงพ่อ
วัดเพิ่นจะเป็นแบบว่า พระลานหินเนาะทุกคน พระลานหินนะครับ แต่ว่าเจดีย์นี่แบบ เพิ่นสร้างบนแบบหินเลย สร้างเหมือนทับหินไว้นะครับ
ครับหิน
อืมทับหินไว้เลย เนี่ยเพราะส่วนมากที่เป็นพระลานหิน
ใช่ผมลงติ๊กตอกมาให้มันหมู่ไทบ้านเป็นสอนเนาะ
พระตรงนี้เป็นส่วนหาง ส่วนหางขององค์ปู่พญานาคสององค์ เนี่ย อันนี้คือส่วนหางเพิ่นนะทุกคน พอเขาเข้าจากด้านหลังอันโดมตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาจะอ้อม อ้อมไปเบื้องด้านหน้านะครับ โอ้โห องค์ใหญ่อยู่เด้
นี่นี่
องค์ใหญ่แฮงนะครับ
มันโคตรอ้อมอันนี้เลย
ใช่ขดอ้อมเลย เอ้า อีกตัวหนึ่งคือเอ้ยอีกองค์หนึ่งเพิ่นก็ขึ้นพี่ พี่เธอ เพิ่นโผล่ขึ้นมาจากนี่บัดนี้
อืม
ป๊าดเกศเพิ่นแหมคืองามแท้ เธอเบิ่งเกศเพิ่น
มีจิตเนาะ
สาธุสาธุ ทุกคนเบิ่ง องค์บ่แม่นน้อยเด้ทุกคน องค์ยังใหญ่
แค่คนโอบนี่
เบิ่ง เศียรเพิ่นบัดนี้ ป๊าดวัดนี่คืออลังแท้
ขอจับได้ด้วยเจ้าค่ะ
ป๊าด
เอามาเด้อ เลย
สาธุ สาธุ
หลายเก็บปูน หันมาเลยพ่อ นี่ เสียงคุ้นๆเนาะ เสียงคุ้นๆไหมพี่แบบ ชื่นชมบารมีเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้ว
ป๊าดเพิ่นก็เฮ็ดงามแท้ ให้สะออนเนี่ยเถอะ
ให้สะอ้าวแล้วไปพูดได้อีกดิ สะออน
สะพานข้าม
ป๊าดถ้าเบิ่งตรงนี้
ถ้าฉันก็บ่เคยเห็นไงปานนี้จักเที่ย
เธอเธอมาแพนด้านหน้าฉันพี่ เธอเดินมามุมพี่ แล้วเธอแพนเข้าไปเบิ่งว่าป๊าดเพิ่นก็
เอาแพนดูฉันให้ฉันสะออนเพิ่นแหน่
เพิ่นก็เฮ็ดงามแท้
ป๊า ด มาถ่ายรูปอีพ่อก่อน
นี่นะครับทุกคนน่าจะเป็นปู่ศรีสุทโธนะเนาะ กับย่าศรีปทุมมานะครับเบิ่งนี่อันนี้น่าจะเป็นองค์ปู่นะครับ
เฮ็ดจั่งใดสิถ่ายได้หมดนี่ ถ่ายบ่เป็น
องค์ใหญ่แฮงนะทุกคน ใหญ่แบบบ่น่าเชื่อว่าสิมา
จำเพาะพวกเป็นคุณแม่ที่เพิ่นมาห่อข้าวต้มเพิ่นบอกว่า
นี่นะครับ ไปเบิ่งงูใหญ่เพิ่นบอกให้ไปเบิ่งงูใหญ่เทิงภูเลยเพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะครับ
บ่คิดว่าสิใหญ่
อันนี้สิเป็น ย่าศรีปทุมมานะครับองค์สีเขียวนะทุกคน
พระอาทิตย์ทรงกลดด้วย
เหมือนเพิ่นรับรู้นะว่า เฮามานะครับลูกหลานได้มา เยี่ยมชม กราบไหว้ปู่กับย่าเด้อ
ปูมีแก้วตาทิพย์ก็ได้
นี่นะครับ โอ้งามทุกคนบ่มีคำสิเว้าเลยงาม
มีสักหัวเลย
ตอนนี้ แล้วทุกคนเบิ่ง เมฆตรงหันนะครับ
แม่ก็เป็นพญานาคบัดนี้เพิ่นก็บ่ลงไป
ทุกคนเบิ่งเมฆตรงหันนะครับอันนี้คือปรากฏการณ์ธรรมชาตินะผมมาเหมือนเหมือนเพิ่นสิสื่อสารกับเรานะครับทุกคน
เนี่ยที่นี่หลายซอยไป
นี่นะครับ
ลูกมาแต่ไสพุ่นน่ะอีหยังพุ่นน่ะ
อยู่เด้อ
อันพระย่างมาน่ะอือ
ธุดงค์ คือพระเป็นมาธุดงค์
นี่นะครับ วัดภูแฝดทุกคนภูแฝดที่อำเภอเมืองนะตำบลตำบลนาเสียวนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผม หลังจากที่เขาไปภูผามานะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ภูแฝดนะครับ
มองอยู่ว่ามันเปิด
ลองเข้าไปดูหน่อยปะได้มาแล้ว
เห็นไหมมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้วย ตอนนี้เขาอยู่โลกที่เท่าไหร่พระพุทธเจ้าที่เท่าไหร่พระองค์ก็พระเพิ่นเทศน์นี่
ห้าร้อยพระองค์ องค์ที่สี่
ตรงนี้เป็นเพิ่นสร้างไว้เป็นโดมอะไรสักอย่างนะอ๋อแต่อันนี้เป็นเป็นพญางูแม่นบ่
ใช่พญางูใหญ่
ตอนแรกเขานึกว่าเป็นเป็นพญานาคเนาะจริงเพิ่นเป็นพญางูใหญ่นะครับ สาธุนะครับ อนุญาตให้เด้อ ญาติหยังเข้าไปเบิ่งนะ น่าจะล็อกนะเธอ
ใช่
น่าจะล็อกไว้นะครับ น่าจะเข้าบ่ได้ อ้าวบ่เป็นหยัง เบิ่งแต่ข้างหน้าก็คุ้มแล้วมื้อนี้ โคตรคุ้มแล้วมื้อนี้ นี่นะครับ ไปเขาเดินอ้อมไปทางเก่าเขานี่ก็ได้
อ๋อเป็น
อืมออกออกซ้ายนี่
บนเป็นคุก
เออเป็นเห็ดคักเห็ดเนี่ยเห็ดงาม
บ่ให้ฉันสะออนนะเถาะเบิ่งแหน่ป๊าด
เบิ่งเนี่ย นี่นะครับเมฆพญานาคยังบ่ไปนะทุกคน ยังมีอยู่คือเก่านะครับนี่ นี่นะครับ
คือพญานาค
แล้วโดนแดดโดนหยังสวยอะ
คือลายไทยแบบคืองามแท้น่ะ
ป่ะเดี๋ยวออกไปตรงนี้เนาะ
เอ่อคล้ายๆกับว่าพวกวัสดุที่เขาหนึ่งอยู่วัดผาซ่อนแก้วเลยเนาะ
เจ้า ขาท่อนเจ้ายังบ่ดังสวยครับอันนี้
อันนี้เป็นฟิลสายแบบ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอ่าเพิ่นขึ้นมาจากดินเนาะทุกคนเนาะ
ว่าเพิ่นต้องมี
<laughs> ทุกคนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดูเฮ็ดเฮ็ดคือซะจนขนลุกอะเบิ่งนี่ ทุกคนเบิ่ง
ขอแหน่เด้อจ้ะขอเบิ่งแหน่แตกไหม
ทุกคนเบิ่ง ทุกคนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแบบทะลุขึ้นมาจากดินเลยนะเพิ่นเฮ็ดน่ะ
เหมือนเหมือนกับธรรมชาติจงใจมาแบบนี้อ่ะ
ใช่ ทุกคนดู
นี่ไง
อันนี้คือเพิ่นบ่ได้สร้างเติมนะมันก็เป็นหินประมาณนี้นะทุกคน
หินอยู่ของมันอยู่แล้ว
ใช่แต่แต่ดูจากการสร้างนะเพิ่นเฮ็ดแบบ
ร้อยขึ้นมา
คือเพิ่นทะลุขึ้นมาจาก
เมืองบาดาล
จาก ใช่จากโพงด้านล่างนะครับนี่ทุกคนเบิ่ง นี่นะครับ
ฉันดู
ทุกคนเบิ่งนะครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดดูทุกคน
สิ่งนิมิตบอกด้วยเนาะ
โอ้ตรงนี้ต้องบอกว่า มีพลังเนาะมีมีความรู้สึกแบบ
แล้วออกมานี่เธอ
ใช่เป็นนี่นะครับทุกคนเป็นเป็นเหมือนเพิ่นขึ้นมาจาก บาดาลนะครับทุกคนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดู เฮ็ดแบบคือแบบซะขนลุกนะครับ พุ่นแล้วเพิ่นก็เลื่อยขึ้นไปทางพุ่นนะครับ นี่นะครับผม ภูแฝดนะทุกคนวัดภูแฝดนะครับอยู่ที่ชัยภูมินะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับผู้ใดมานะทุกคน บ่แม่นเฉพาะจุดนี้นะทุกคนคือมีหลายจุดแห่งของวัดนะครับที่ผมเชื่อว่า หลายคนมันยังบ่รู้จักเนาะว่าจะมีวัดประมาณนี้นะครับ สวยจริงนะทุกคน สวยและขลังมากนะครับนี่นะครับ
คนต้องโอบ
ต้องบอกว่าวัดนี่แบบเซอร์ไพรส์แบบแฮงเนาะทุกคน นี่นะครับ ทุกคนเบิ่งมุมนี่ มุมนี้คือสวยแฮงนะครับ ทุกคนเบิ่ง นี่นะครับผม สวยมากเป็นวัดที่ ต้องบอกว่าดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่เข้ามาข้างในคือแบบสวยแฮง
แต่ละอีกแล้ว
โอ้ยอันซีน นี่นะครับ วัดเพิ่นทั้งเขาเลยเด้อทุกคนเบิ่งนี่ ลงไปพุ่นนะพอเขาเดินขึ้นเขามาเรื่อยๆนะครับ มุมนี้ มุมนี้สิเห็นเลยว่าเขาขึ้นมาจากเขานะครับ
อู้เย็น
ขออนุญาตอะไรเด้อปู่
ขออนุญาตไอ
บ้านเนาะ
แพงเหรอ
นี่ครับเป็นทางเดิน slope ลงไปนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ที่เข้ามา รับชมคลิปจนจบคลิปนะครับ เป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปหน้าแบทสิไปใส่นะครับ กดสัตว์กระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อสิไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ